สวัสดีทุกคนค่ะ เดี๋ยวแม่จะพามาย้อนอดีตเนาะ อดีตความในใจของอีหลาอุ๋งอิ๋งที่เพิ่นมีต่อบอสโจ นะคะ แม่เชื่อว่าทุกคนได้ไปดูคลิปนี้ก็ จะต้องหลั่งน้ำตาให้ทุกครั้ง เออรู้สึกจะเป็นรายการ ซูเปอร์เทนเปล่า เออแม่ไม่แน่ใจนะ แต่ว่า มาฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
ก็ ก็บ่มีหยังหลายค่ะนอกจากคำว่ารักแล้วก็เทิดทูนเพิ่นส่ำพ่อนะจ๊ะตั้งแต่มื้อแรกที่มาล่ะก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิคือจั่งใดแหน่ ได้ล่ะเข้ามาแล้วเพิ่นสิ เพิ่นสิดันหล้าคือคนอื่นบ่ แต่ในใจหนูหนูเข้ามาหนูบ่ได้หวังหยังเลยหนูหวังแค่หนูได้มีเงินส่งให้ครอบครัวหนูและหนูมีรายได้เข้าเรือนหนูส่ำนี้แต่เข้ามาเพิ่นก็มอบโอกาสหลายอย่างให้หนูหนูก็ ขอบคุณพ่อเด้อจ้ะ ก็บ่มีหยังหลายค่ะนอกจากคำว่ารักแล้วก็เทิดทูนเพิ่นส่ำพ่อนะจ๊ะตั้งแต่มื้อแรกที่มาล่ะก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิคือจั่งใดแหน่ ได้ล่ะเข้ามาแล้วเพิ่นสิ เพิ่นสิดันหล้าคือคนอื่นบ่ แต่ในใจหนูหนูเข้ามาหนูบ่ได้หวังหยังเลยหนูหวังแค่หนูได้มีเงินส่งให้ครอบครัวหนูและหนูมีรายได้เข้าเรือนหนูส่ำนี้แต่เข้ามาเพิ่นก็มอบโอกาสหลายอย่างให้หนูหนูก็ ขอบคุณพ่อเด้อจ้ะ
อืม ลูกอุ๋งอิ๋งเนี่ย เพิ่นเป็นคนที่ รู้จักความ และเขาก็ไม่ได้ เขาไม่เคยคาดหวัง อุ๋งอิ๋งไม่เคยคาดหวังอะไรเลย ว่าตัวเองจะดัง เป็นซูเปอร์สตาร์น้องไม่ได้คาดคาดหวัง แต่ความคิดเด็กคนนี้เขาแค่ว่า สิอยากมีเงินมาเลี้ยงครอบครัว แต่แม่ก็แบบว่าพอไปดูคลิปนี้ทีไรมันมันสะท้อนมันสะท้อนไปในหัวใจว่า เทิดทูนเพิ่นซัมพอ คนคนหนึ่งจะเทิดทูนใครเนี่ย มันต้องยิ่งใหญ่นะทุกคน อืมเฮาสิคำว่าเทิดทูนนะ อืม แล้วแบบว่าเออนับถือวะเนี่ยเออนับถือก็โอเคอยู่แต่พอคำว่าเทิดทูนนี่โอ้โห มันไม่ได้เอามาใช้กันง่ายๆนะถ้าเขาไม่รู้สึก รักและศรัทธาจริงๆ อืมแม่ยังไม่เคยว่า เทิดทูนใครแม่แม่ไม่พูดนะ เออแต่แม่แม่มาได้ยิน คำเว้าอีหลานี่ เล่าคือสิฮักบอสหลายเด้ เล่าซาบซึ้งนะนะ ซาบซึ้งในทุกโอกาสที่มอบ ที่บอสมอบและหยิบยื่นให้นาง เทิดทูนเพิ่นคือพอ คือน้องก็ คือพอเพิ่นกับบ่มีเนาะถามว่าณวันนี้ ถ้าถ้ามองแบบ แบบไม่ไม่รู้อดีตเนาะ แม่มองว่าลูกอิงไม่ได้ขาดอะไรเลย เออถ้าเรามองอดีต เจาะไปที่อดีตอะ โอเคแหละความจริงก็คือพ่อน้องเสียชีวิตไปแล้ว แต่ณวันนี้ ถ้าเราตัดอดีตออกไปลูกอิงมีความพร้อม สมบูรณ์ ทางครอบครัว เนาะมีพ่อมีแม่โดยเฉพาะพ่อเอก พ่อเอกก็ไม่ได้ทำหน้าที่ บกพร่องเลย ในวันที่ เหมือนเหตุการณ์เมื่อคืนนะคะเมื่อคืน อีหลาใช้รองเท้าแตะและก่อนเข้าร้านเขาจะต้องใส่รองเท้าส้นสูงเพราะว่าถ้าใส่ส้นสูงเดินไกลอยู่จากหม่องจอดรถอีหยังสิไหมคะเออพ่อ เพิ่นต้องย่างใส่รองเท้าแตะเอา อืม พอถึงร้านก็ถอด ถอดรองเท้าแตะเพื่อที่จะใส่รองเท้าส้นสูง พ่อเอก ไปหยิบเอารองเท้าอีหลามาถือ แต่ถ้าเป็นคนอื่นก็จะแล้วแล้วกันไป แต่ว่า เพิ่นบ่ยอมนะคะ ไปขอรองเท้าคืน ลาสิถือเอง แต่พ่อเอกก็ไม่ยอมอีกเพราะว่าเดี๋ยวน้องต้องเข้าแสดงในร้านอาหารแล้ว เพิ่นเลยเอารองเท้าแตะลูกเหน็บก้น โอ้ยมัน ได้ใจ เอฟ ซี มากอืม นะคะ การทำหน้าที่พ่อ ของพ่อเอกแม่มองว่ายิ่งใหญ่นะไม่ได้น้อยกว่าพ่อแท้ๆของเขาเลยเออความรักความเมตตา การดูแล support ผู้ชายคนแรก ที่พยายาม ผลักดันตามกำลังที่เพิ่นมี เออทำทุกวิธีทางมองหาโอกาสมองหาช่องทาง มองหาแสงสว่างที่จะพาลูกไปให้ได้ คนคนแรกที่พาอีหลาหาแสงสว่างให้กับ ชีวิต ก็คือพ่อเอก เนาะ แม่ดีใจ เอ่อไปได้คำได้ยินคำเว้าหนึ่งเพิ่นว่า พ่อเอกบอกว่าบ่ต้องไปไสดอกลูกเอ่อรอไปอยู่ลองไปเบิ่งลำเพลินวงสาวน้อยเบิ่งเอ่อเขาสิมาแสดงใกล้บ้านเฮาเออเฮาค่อยไปออดิชั่นแล้วว่ะเออเพิ่นสิรับกับบ่รับก็บ่เป็นหยังอย่างน้อยเฮาก็ไปลองเบิ่งเด้อลูกเด้อเราว่าจั่งซี้ พ่อเอกนี่เหมือน แม่มองว่า สายตาที่แหลมคม และมองอย่างมีเป้าหมายคนแรกก็คือพ่อเอกนะคะ คือพ่อเอกเหมือนเขารู้เป็นในๆหรืออาจจะมีเซนส์ก็ได้ว่าอาจจะมองเห็นอนาคตลูก เออว่าต้องมีคนที่ชื่อโจยมนินทร์เท่านั้น ที่จะผลักดันในอีหลาไปถึงฟังฝันให้มีตัวตนในวันนี้ เปรียบไปแล้วเหมือน เอ่อ เพชรที่มันอยู่ในตม แต่พ่อเอกกลับมองเห็นนายช่างที่มีฝีมืออันดับหนึ่งของโลก ที่จะเจรไนเพชรเม็ดนี้ในครอบครัวของพ่อเอกนั่นก็คือโจยมนินทร์ อันนี้เราก็อึ้งนะ แม่แม่อึ้งและแม่ก็ทึ่งในในความคิดที่เป็นบวกและก็มีความหวังอันยิ่งใหญ่ เอ่อ ทั้งที่ว่าเขาก็ไม่ใช่พ่อแท้ๆ แต่เขากลับทำหน้าที่ได้ดีกว่าพ่อแท้ๆของหลายคนด้วยซ้ำ บ่ว่าอีหลาสิไปประกวด บ่ว่าอีหลาสิไปรับเชิญหม่องใด กับพ่อเอกนี่ละพาอีหลาไป เงินบ่มีก็ยืมหยิบยืมเอา เออ ไม่ได้อิดออด บ่ได้บ่น บ่ได้รำคาญ พาลูกไปทุกหม่อง อันนี้ก็คือความโชคดีของอีหลาอุ๋งอิ๋งนะคะ และมันโชคดีที่สุดก็คือมาโจบเจอบอโจ ซึ่งในวันที่น้องเข้ามาลาว่าบ่ได้คาดหวังอีหยังเลย เพิ่นสิดันหลาคือคนอื่นบ่ เออจริงว่ะ เพราะว่าทำไมอุ๋งอิ๋งจึงคิดเช่นนั้น เพราะน้องรู้แล้วว่าน้องไม่ได้สมบูรณ์เรื่องสรีระบางส่วนนั่นคือนิ้วมือของเขา ทุกครั้งที่น้องไปออดิชั่นหรือไปสมัครหรือประกวดอะไรก็แล้วแต่ เขามักจะโดนปฏิเสธอยู่เสมอ แม้กระทั่งว่ามีงาน อ่า มีงานรับเชิญ เอ่อ เขาเรียกว่างานอะไรวะ งานแต่งงานบวชอะไรสักอย่างนี่แหละ เออ นักร้องไม่ไป ลูกอิงได้ไปแทนเขา ปรากฏว่าไปร้องแทนเสร็จเขาไม่ให้เงิน เพราะว่าคุณมาแทน เออ เออ เราไม่ได้จ้างคุณ แต่คุณแค่มานัดมาทำหน้าที่แทนคนอื่น สรุปวันนั้นก็ไม่ได้ตังค์ นี่คือโชคชะตาของนาง มัน มัน ถ้ามองเรื่องบททดสอบก็คือบททดสอบ แต่ถ้ามองเรื่องน้ำใจเจ้าของงานก็ใจดำ แต่มันทำให้น้องแข็งแกร่งนะคะ ลูกอิงก็พยายามมองเดินเข้าหาโอกาส จนเขาได้รับโอกาสในวันนี้ และเขาก็มีความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ โดยเฉพาะดวงชะตาที่มาเหนือดวง มันไม่เคยมีใครดวงชะตาแบบนี้ เหมือนเขาบอกว่าหนึ่งร้อยปีเกิดขึ้นครั้งหนึ่ง ทั้งหมดทั้งมวลเขาไม่เคยคิดว่าเขาจะดัง อุ๋งอิ๋งผู้ไม่เคยรู้ตัวว่าตัวเองจะดัง จะมีวันนี้ ณ วันนี้ก็ยังไม่ได้คิดว่าเจ้าของดัง ทุกครั้งที่มีงานเข้ามา รู้แค่ว่าไปทำหน้าที่ ไปทำงาน งานทุกชิ้นที่น้องทำมันจึงเป็นงานที่มีคุณภาพ และมันไม่ได้มีอะไรที่เคอะเขิน น้องแสดงแบบสบายๆ เพราะน้องคิดว่าตัวเองไปทำงาน มันจึงไม่กดดัน อ่า แต่ถ้าคิดว่าตัวเองดังแล้ว อุ้ย ฉันจะทำได้ดีไหมอ่ะ เพราะว่าฉันเป็นซูเปอร์สตาร์ อ่า แต่กลายเป็นว่าวิธีคิดของเด็กคนนี้ มันช่างอัศจรรย์เหลือเกิน สำหรับความรู้สึกของแม่หญิงนะ ว่าเอ้า ทุกงานที่เขาไปคือเขาสบายชิวๆ เขาไม่ได้คิดว่าเขาดังไง เออ ไปเฮ็ดงานจังซี่ไหมคะ เออ เขาให้ไปเฮ็ดหยังก็ไปจังซี่ไหม เออ เหมือนพาไปญี่ปุ่นนี่ก็ โอ้ย คันแม่นแม่หญิงนี่ โอ้ย สีสันดืดๆๆๆพูดแล้ว โอ้ย ตื่นเต้นเพราะฉันดังแล้วฉันมาญี่ปุ่นแล้ว มันตื่นเต้นแน่นอน แต่ว่าน้อง ธรรมดาธรรมดา เหมือนนางอยู่เมืองไทย ไปถึงญี่ปุ่นก็ยังคือเก่า อ่า ยังทำตัวคือเก่า แม้กระทั่งว่า ลาบ่ได้อาบน้ำเด้อ เพราะว่าลาฟ้าว <laughs> เออ เฮ้ย ความจริงเขาไม่ต้องพูดก็ได้ แต่นางเป็นคนซื่อ อืม ลาฟ้าว บ่ได้อาบน้ำดอกละบ่า เออ เอาก็ตามนั่นละจ้ะ ซุปตาบ่ได้อาบน้ำ เออ แต่ว่ามันก็ต้องระวังละ มันอาจจะมีกลุ่มที่ เรียกว่าแซะนะ ว่าซุปตาไม่อาบน้ำ แต่แม่ก็เตรียมไว้แล้วล่ะ ถ้ามันมาเล่นประเด็นนี้แม่ก็เตรียมไว้แล้ว เตรียมต่อสู้แล้ว เออ แม่ แม่จะไม่ขยี้เรื่องนี้ รอดูพวกสายแซะ มัน มันแซะก่อน แล้วค่อยมาขยี้ต่อ มาโต้กลับ อ่า นะคะ ทุกคน คลิปนี้แม่อยากให้ทุกคนน่ะ ทำไมจึงมาย้อน เพราะว่ามันนึกถึงวันแรก เนาะ ของเด็กคนหนึ่งที่ไม่มีความหวังอะไรเลย ว่าตัวเองจะดัง แต่สิ่งเป้าหมายที่เขาคิดไว้เขาต้องการเงินไปเลี้ยงครอบครัว และเขาก็ไม่คิดว่าบอสจะผลักดันเขาเหมือนคนอื่น เพราะเขารู้ตัวเองดี อุ๋งอิงไม่เคยมั่นใจในตัวเอง เพราะมือของเขา นะทุกคนนะ แล้วก็ที่แม่ทำไมพาพวกคุณมามาคลิปนี้และมาพูดประเด็นว่า ความในใจของอีหลา มัน มันรู้สึกประทับใจ เอออยากให้ทุกคนได้ร่วมประทับใจไปกับแม่หญิง ฟังกี่ครั้งกี่ครั้งมันก็ประทับใจ มันทำให้เราน้ำตาคลอนะ อืม ความในใจอีหลาอุ๋งอิ๋งที่มีต่อบอสโจ มันยิ่งใหญ่มหาศาลเลย ซึ่งแม่ก็ไม่คิดว่าน้องจะใช้คำว่า เทิดทูน ซัมโพ นั่นแสดงว่าเขาสัมผัสด้วยตัวเองว่าบอสโจดีกับเขาเหลือเกิน ถ้าเหมือนพวกเรา พวกเราก็ว่าบอสดี อืม อันนี้เฮาก็บ่ได้ปฏิเสธว่าบอสดีที่รับอีหลาเข้ามาสร้าง story ผลักดันทุกอย่าง จนน้องมีกระแสและมี เอฟ ซี ติดตามมากมาย มีคนฮักเพิ่นเต็มไปหมดเลย ณ วันนี้ไม่มีใครปฏิเสธคำว่าอุ๋งอิ๋ง นะคะ โดยเฉพาะวันนี้เนาะจะมีเอ่อตีสิบใช่ไหมคะดีเดย์เวลา สิบห้านาฬิกา เอฟ ซี ทุกคนก็อย่าลืมติดตามให้กำลังใจอีหลาเด้อเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะทุกคนเอออยากให้ทุกคนได้ได้ รับรู้ความรู้สึกอารมณ์ของเด็กคนหนึ่งที่เขา รู้สึกสำนึกในบุญคุณและเขาเทิดทูนบอสโจแบบนี้ค่ะ อยากให้ทุกคนได้สัมผัสอารมณ์นี้ไปด้วยกัน แต่แม่ไม่แน่ใจว่าดนตรีนี้กูจะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่า เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันว่าจะโดนลิขสิทธิ์หรือไม่โดนนะคะ ทุกคนขอบคุณมากๆค่ะ